AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับในช่วงเช้าวันนี้มีทางพระคุณเจ้านะครับได้ ธุดงค์มานะครับก็ ทำบุญตักบาตรได้นะครับปกตินะครับวัน ขึ้นปีใหม่แล้วทุกท่านนะครับก็กราบนมัสการนะครับกับพระคุณเจ้านะครับที่ท่านได้เดินทางธุดงค์มานะครับจากที่อื่นนะครับวันนี้ ตรงกับวันขึ้นปีใหม่พอดีนะครับวันขึ้นปีใหม่พอดีนะครับวันนี้คณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ท่าน จะร่วมทำบุญนะครับจะร่วมทำบุญกับทางวัดป่างิ้วของเรากับทางท่านพระคุณเจ้านะครับที่ท่านได้เดินทางธุดงค์มานะครับอาจจะเดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ดีนะครับ ก็เรียนให้กับคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องก็ได้ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับเป็นบุญเป็นกุศล เหมือนกันนะครับเป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกันนะครับพี่น้องครับกับทางพระคุณเจ้านะครับที่ท่านได้เดินทางธุดงค์มาจากที่อื่นนะครับแต่ช่วงเช้าวันนี้คณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนะครับมีเป็นโอกาสที่ดีแล้วที่ท่านได้ร่วมทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า วันขึ้นปีใหม่วันนี้นะครับตรงกับวันที่1นะครับมกราคม 2568 สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับแต่ขออย่างเดียวนะครับอย่าไปมีเมียใหม่นะครับอย่าไปมีผัวใหม่ก็เท่านั้นเองนะครับพี่น้องครับอะไรใหม่ก็ใหม่ได้นะครับอะไรใหม่ก็ใหม่ได้สร้างบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับพี่น้องแต่ขออย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับเมียใหม่ผัวใหม่อย่าไปมีนะครับเพราะว่า <laughs> ไอ้เมียเก่าผัวเก่าก็จะตีหัวเอานะครับพี่น้องครับ ก็เรียนให้กับคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกผู้ทุกท่านนะครับก็ความสุขความสวัสดีนะครับจงบังเกิดกับคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านปากงิ้วนะครับหมู่ที่5ทุกผู้ทุกท่านนะครับพี่น้องครับคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดประการใด ในช่วงเช้าวันขึ้นปีใหม่วันนี้ปีเก่าๆผ่านมาแล้วในช่วงเช้าวันนี้เป็นวันที่เราเริ่มต้นใหม่นะครับวันนี้เป็นวันที่เริ่มต้นใหม่ใครที่ยังไม่ได้หว่านข้าวก็ไปหว่านข้าวใหม่นะครับพี่น้องผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้หว่านข้าวเลยนะครับ
มันไม่ได้มีประกันนะครับ
ขอความสุขความ เจริญความสวัสดีนะครับสวัสดีในช่วงเช้า วันขึ้นปีใหม่ปีนี้ ปี 2568 นะครับคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดประการใด คิดสิ่งใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆนะครับพี่น้องสร้างบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ อะไรใหม่ๆเรา